สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งพามาดูสวนป่าของหมอเก่งปลูกไว้นะครับ สารพัดต้นไม้เลยนะครับ อายุสิบเดือนนะครับ หลังจากได้รับฝนนะครับปลายมีเดือนมีนาคมนะครับ หลังจากฝนตกได้ประมาณสิบวัน อันนี้ก็คือต้นพยุงนะครับ โอ้โห เท่าเอวแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอเก่งตามมาดูเลยอีกครั้งหนึ่งทั้งแถวเลยนะครับ อันนี้ก็พยุงครับพยุงพยุงเหมือนกันครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเลยนะครับต้นนี้ก็พยุงครับ อายุสิบเดือนครับนี่ครับพยุงครับ พืชแต่ละพื้นที่แต่ละถิ่นก็ ชอบดินไม่เหมือนกันนะครับ ตรงไฟแปลงนี้จะชอบ ต้นพยุงนะฮะต้นพยุง นี่ครับ หลังจากได้รับน้ำฝนนะครับ หมอเก่งไม่ได้ไปดูมาสามเดือนเพราะว่าทำใจไม่ได้นะครับ หน้าแล้ง ตอนนั้นแวะมาดูแล้วใบมันหล่นหมดเลยครับ ปรากฏว่าฝนมาแค่สิบวันครับ ดูสิครับ แตกใบหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้น แดงครับโอ้ ต้นแดง ต้นแดงหรือต้นพยุง ประมาณนี้แหละครับไอ้ต้นพยุงครับ อันนี้ต้นพยุงครับ อันนี้ก็ต้นพยุงนะครับ หมอเก่งปลูกต้นแดงไว้ด้วยนะครับจำได้ครับโซนนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้คือต้นแดงนะครับ ตอนนั้นมาดูสิบสามเดือนที่แล้วครับ ตอนเดือนมีนา มกราครับหน้าแล้งปรากฏว่าใบร่วงหมดเลยหมอเก่งทำใจไม่ได้ไม่ได้มาดูมาดูวันนี้อู้ยชื่นใจครับหลังฝนตกครับ ปรากฏว่าแตกยอดใบใหม่หมดเลยครับนู่นครับ ถึงแม้ต้นจะยังไม่โตเท่าไหร่ครับ เท่ากับแปลงแปลงแรกนะครับ ที่หมอเก่งเคยถ่ายทำให้ดูครับ อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งครับ แปลงที่สองครับ นี่ครับ ต้นแดงครับกำลัง แตกยอดแตกใบนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะของใบแล้ว ดินตรงนี้น่าจะเหมาะที่จะปลูกต้นแดงเดี๋ยวหมอเก่งเอาต้นแดงมาปลูกเพิ่มดีกว่าครับ ต้นแดงกับต้นประยุงนะครับ นี่ครับ โอ้โห ชื่นใจครับชื่นใจครับวันนี้ครับ ก่อนจะไปทำงานวันนี้ครับ เจอต้นไม้สวยงามมากเลยนะครับ เขียวต้นใหญ่ครับ แตกใบอ่อนครับเนี่ย แตกใบอ่อนแล้วครับ โอ้ยรู้สึกดีใจมาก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 เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ต้องมาปลูกเสริมนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ตายนะครับ มันงอกหมดเลยครับ ต้นแดงครับ งอกใหม่ๆหมดเลยครับ ต้นแดงครับ นี่ครับ ต้นแดงครับ ต้นแดงครับ ข้างหน้านี่ก็สารพัดต้นแดงเลยนะครับ นี่ครับ แตกใบอ่อนใบใหม่หมดแล้วครับ นี่ครับ นู่นยาวไปนู่นนะครับ แต่ว่าต้นยางนาหมอเก่งโซนนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรครับ น่าจะพืชตรงนี้น่าจะเหมาะที่จะปลูกสำหรับต้นแดงนะ เดี๋ยวหมอเก่งเอาต้นแดงมาปลูกเพิ่มเสริมดีกว่าครับ ต้นมะยุงที่มันตายนะครับ นี่ครับ ต้นแดงหมดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นแดงครับ ดินตรงนี้เหมาะกับต้นแดงจริงๆครับ นี่ครับนี่แถวข้างหน้านี้ก็เป็นเดี๋ยวนะก็จะถึงต้น ยางนายางนาก็อายุสิบเดือนเหมือนกันครับโซนนี้ไม่ ไม่โตเท่าไหร่ครับนี่ครับ แต่ก็ยังไม่ตายนะครับหมอเก่งปลูกแบบต้น ต้นแดงคู่ต้นยางนาคู่ครับนี่ฮะ อันนี้คือต้นยางนาได้ฝนมาแล้วก็น่าจะ ค่อยๆเติบโตนะหมอเก่งว่าครับเดี๋ยวกลับมาดูต้น แดงต่อก่อนนะครับนี่ครับต้นแดงต้นแดงต้นแดง นี่ นี่เห็นแล้วก็ชื่นใจเลยนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับร่วมกันลดโลกร้อนนะครับมาปลูกต้นไม้กันเถอะครับ เพื่อแต่ละทิศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับต้นแดงต้นพยุงนะครับ เดี๋ยวหมอเก่งจะเอาต้นแดงมาปลูกเพิ่มเติมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ